สปอร์มโอ้ได้แล้ว โอ้รอตั้งนานกว่าจะได้เนาะ Japanese Tank ได้เลยครับ Type 97 ครับผม เล็กสั้นขยันซอยของพี่ มาครับตีนอยู่ตรงนู้นเนี่ยระเบิดอยู่ตรงนู้น ข้าศึกอยู่ตรงนู้น มีควันอยู่ตรงนู้น รถถังของมันอยู่ตรงนู้น แล้วกูจะพูดทำไมเนี่ย <laughs> พูดไปงั้นแหละ โอเค ไปครับเราไปหาทำเลในการเล่นมัน เอ๊ะตรงนั้น ซ่องติง ไม่โดนอ้าวเชี่ยโดนตรงไหนวะ ไม่โดนโถ่ยโอ้เจอแล้ว อือ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สองสามนัดกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยโอ้ย ขอแค่ กูยอมละ กลับไปตั้งหลักแป๊บไหนเมื่อกี้ใครยิงกู ฮัลโหล เงียบเชียบเชียว ไปครับเอาเฮ้ย <laughs> จะทิ่มตากูอยู่แล้วเนี่ย มาเจอแล้วอือ ยี่สิบ อือสามสิบสี่ อือมันหนี อือทุกข้าวสาลีไอ้เหี้ยไม่โดนฝีอะไรเลย ไปครับมันหนีครับมันหนีเข้าคูตามไปซ้ำมัน ขอเถอะขอสักคิวตอนนี้ เออยี่สิบ เออเก้าสิบห้าเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงอ้าวหายเอาเพื่อนมันไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนมาเสืออีกแล้วหนีแป๊บเลยถอยถอยถอยโอ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย ถอยครับถอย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 ขอแซมันไม่อยู่ขอมาอีกทีหนึ่ง ขอสกิลเถอะเบิกเลิกหน่อยเถอะไอ้เหี้ยเอ้ยหายาก อยู่ไหนวะ <laughs> เจอแล้ว เออ ว้าวอีกทีเออ ก็ยังว้าว เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเรายิงอะไร ฮัลโหล อ๋อเจอแล้ว เออ เท่าไหร่สามเอ็ดแปดสิบเอ็ด ที่ เฮ้ยไก่แตกไก่แตกไก่แตก ไม่โดนอีกแล้วโอ้ย อะไรเนี่ยฮัลโหล เออเพื่อน เพื่อนไม่กลัวคอแซเห็นเหรอ <laughs> ยิงแบบนี้เรียกตีนชัดๆไอ้เหี้ยกลาดได้คนทั้งโลกได้เห็นแล้วว่ากูอยู่นี่อะไรแบบนี้เหรอฮัลโหลเออ เอาวะมา โดนโดนกูโดนไอ้เวรเอ้ยอ้าวไอ้ที่กดผิดกดผิด เอา เอาเพื่อน กูเตือนมึงแล้วเพื่อน เพื่อนโดนแล้ว ออกจากรถถังมาช่วยมันเอา ไอ้เหี้ย respawn แล้วโอเคไปครับ เพื่อนเราไปเกิดใหม่แล้วหาตีกันต่อนั่นไงตีเจอแล้วโอ้ย พูดถึงตีตีเข้ามา ไอ้เหี้ย เออ เฮ้ยโอ้โหเกือบไปเกือบไป เกือบแตกมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย อย่ายิงกลาสิว่าเครื่องบินมันก็เห็นนั่นไง ไอ้เหี้ยเกือบแตก กูเตือนมึงแล้วเพื่อนกูบอกมึงแล้วไอ้นี่คือ trick อีก trick หนึ่งนะครับทุกคนครับใครที่เป็นพลปืนประจำรถถังนะครับอย่ายิงมั่วนะครับเพราะว่าเครื่องบินนะครับมันจะเห็นแสงจากลำกล้องของปืนของเราครับทุกคนนี่คือตัวอย่างครับทุกคน ทุกคนเห็นแสงปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บตรงนั้นไหมครับ มันไม่ใช่เทคนะครับทุกคนครับนะฮะจุดเริ่มต้นของแสงอยู่ตรงไหนเราก็ไปหย่อนตรงนั้น เข้าไปนั่นไงจะแล้ว หย่อน แตกครับผมแหกไปสอง ยิงเมื่อเห็นเป้าหมายครับทุกคนนะครับก็ถือว่าเป็นทริคเล็กๆนะครับที่ผมอยากแนะนำสำหรับทุกๆคนนะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากจะเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่นะ วิ่งเล่นหาประเด็นกันต่อฮัลโหล เจอแล้วอื้อ เหียบ หลบทำไม ไม่โดน ขอคิวแรกก่อนได้ไหมโอ๊ย เชี่ย ลบก่อนลบฉากแป๊บ โอเค มาดูดิ หามุมจุกดูมุมเปอร์ ไม่เจอใคร ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรแป๊บแป๊บกูเจอแล้ว แตกเรียบร้อยคิวแรกมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โปร ทีมกูมีโปรแต่กูยิงก่อนอื้อ กาด เฮ้ยยิง ไม่โดนใคร เวนโอ้เจอแล้ว แตกครับผม ไม่โดนเวนเลยอื้อ กาด โอ้ยโอ้ยตกใจ ไอ้เหี้ยฝั่งมันก็ไม่โปร แตกไอ้เหี้ยกูยิงโปรตายเออแตกเรียบร้อย โอเคเริ่มโอแล้วเว้ยมา อือกาด กูรำคาญโปรกูเริ่มรำคาญโปรแล้วเนี่ย ไม่โดนเอาเอาไอ้เหี้ยชิบหายมาอยู่นอกวงชิบหายแล้วไอ้ยาสามสองไม่ทันโอ้โห ตายโอ้โห จะเป็นเพราะค่าปิงกูก็ว่าไม่ใช่นะเมื่อกี้ กูเห็นอยู่แม่งวิ่งเร็วเหมือน The Flash เลยสัตว์ มีโปรครับทุกคนเอาจริงๆนะครับทุกคนนะครับถ้าเกิดผมตายด้วยน้ำมือของ player ธรรมดานะครับหรือพวก pro player นะครับที่เขาจับ Battlefield V มานานแล้วนะครับที่เขาออกรอบมานานนะครับที่เขาเก่งโดยธรรมชาตินะครับยังมันยัง มันยังทำให้ผมดีใจซะมากกว่านะครับที่จะโดนพวก hack พวกที่ใช้โปรแกรมโกงแบบนี้นะครับ <laughs> ทำไมต้องเอาเปรียบผู้เล่นอื่นเลยวะ ประเด็นแหกมาแล้วเออไม่โดน อีกที โดนโดนโดน ไฟลุก ไม่โดนอีกที่ แตกครับผมอีกคัน ไม่โดน อือ โดนแล้วโดนแล้ว แปดสี่ อือ เก้าสิบแปด แตกเรียบร้อย สองคันรวด อือไม่โดน โอ้ยเหี้ยไม่โดนเสียดายชิบหาย เจอแล้ว ไม่ถึง เวเลยเฮ้ยเฮ้ยที่ทาร่ามันตรงนี้แล้วชิบหายถอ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 ยก่อนถอยก่อนมันลุกคืบมาแล้วครับมันลุกคืบมาแล้วถอยก่อนถอยไปตั้งหลักก่อนเร็ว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 จุดเติมกระสุนไม่ก็อยู่ห่างไกลความเจริญเหลือเกิน โอ้ เอาว่าไงเพื่อน โดนมาเยอะสิท่าเนี่ย <laughs> จะเป็นรถหรือเป็นเรือเฮ้ย อยู่ไหนอ่ะนั่นรถถัง เฮ้ยเฮ้ยรถจิ๊บรถจิ๊บเอารถจิ๊บก่อน ไม่โดนเอารถถังต่อ โดน โดนไปสิ ควันขึ้น <laughs> เออ อีกที อีกที แตกตามคาดครับทุกคนถอยก่อนถอยก่อน ไอ้เหี้ยระเบิดมาโอ้ย ไอ้เหี้ยตีลังกาเฮ้ยเสียงตีนเสียงตีนเออ จะเล่นตีเผลอแล้วไม่ได้แดกกูหรอก ไปครับถอยถอยก่อนถอยก่อนไอ้เหี้ยชลบทชิบหายไปครับหวัดดีเพื่อนอย่าไปโอ้ย ไอ้เหี้ยแตกวิ่งไปตีกันนาพวกมันกันครับทุกคนเฮ้ย เจอ เจอ ออกมาเดี๋ยวนี้ กูรู้แล้วมึงอยู่ตรงนี้อีกทีนึง ป้าบเรียบร้อย <laughs> โอเคไปกันต่อครับผมแถวนี้มีใครชื่อกระหนาบบ้างครับ ฮัลโหล แถวนั้นมีคนชื่อกระหนาบแน่ครับทุกคนไปครับไปตีกระหนาบ เข้าไป ขอสักเม็ด เอ้ย ที่ เอ้ยถอยถอยถอยครับถอยครับถอยครับ อย่าไปสู้มันตรงหน้า ตีหัวแล้วเข้าบ้าน โอเค โอเค ปล่อยให้มันตายใจ <laughs> ไปกันอีกทีครับไปอีกด้านหนึ่งมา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 โอ้ยตายแล้วมุมดี <laughs> มุมดีชิบหายมันจบแล้วอนาคิน นี่ อีกดอกอนาคินอนาคินเจ็บอนาคินรวดร้าวอนาคินถอย ถอยไปไหนฮะเรียบร้อยอนาคินแตกครับผม <laughs> มันจบแล้วผู้อยู่ไฮกราวไอ้น้องบ่าว ไอ้เหี้ยรถจิ๊บตื้อแตก เออไม่ต้องขับเรียบร้อยเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นคนแป๊บๆตรงนั้นนี่หว่า มี supply อยู่ตรงนั้นนี่หว่า โอเคไปดีกว่าครับไปครับไปเติมของกัน อ้าว เหี้ยนอกเขต เฮ้ยถอยถอยถอยไอ้กูเห็น เออกลาดแตกครับผม ไม่โดนแต่กูโดนโดนกูโดนกูโดนถอยก่อนถอยก่อนเอ้ยอย่าอย่าอย่าแทงขอร้อง please อย่ายิงกูกูยอมแล้วกูถอยแล้ว supply ทำไมอยู่ห่างไกลความเจริญจังวะ โอ้น่าเบื่อโอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ น่วมเลยกู เฮ้ยเฮ้ยเสียงตีนเสียงตีน เอ้า What the fuck ประเด็นอยู่ข้างอ่ะเจอตีนไอ้ ไม่โดน เฮ้ยนอน เนียนเหรอ <laughs> เนียนเลยจ้า นี่ก็อีกตัวหนึ่งไปไหนไปไหน ไม่โดน ไอ้สัตว์ <laughs> เสียดายแป๊บเลยครับทุกคน ไปครับไปหาต่อมันวิ่งมาทางนี้ อาจเจอเพื่อนเราสงสัย <laughs> สงสัยโดนเพื่อนเราเล่นไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยสมน้ำเนื้อไปครับหาประเด็นกันต่อตีกันหนามัน หวังว่าจะไม่เจอทหารลาบแถวนี้นะ อ้าว ไอ้สัตว์ อีกแล้ว ไอ้ มึงจะอะไรกับกูนักหนาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยซ่อมไม่พอครับช่างบัตรกลีต้องมาแล้วมา บัตรกลีหน่อย เชื่อมหน่อยรอยต่อรอยแหกรอยแยกในใจเธอ เออ จะยัง โอเค โอเค ไปครับขึ้นต่อ รุยกันต่อ ล่อกันตุย ไปแหวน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 ข้างหน้ามีอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอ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  ท้ายท้ายเครื่อง โดน อีกที แตกไหมแตกเรียบร้อย <laughs> อยู่ๆก็แตกไป เพื่อนเพื่อนยิงไปทางไหนกันครับเพื่อนเพื่อนอุ้ย เพื่อนสปอตไอเห็นเลย <laughs> ไม่ต้องถามแล้วทีนี้ ไหวครับเราเห็นรถถังแล้วนั่นไงรถถังติดบั้งไฟพญานาคด้วย <laughs> มาเจฐานราบอือ เอาฐานราบก่อนดีกว่า ไปไหนไปไหนเออเก๋าเหรอ ไอ้เหี้ยนี้เอาถังอีกรอบ ฮึบ ฮึบอ้าวแตกแล้ว <laughs> เฮ้ยอ่อนลัดโอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยอย่าโดนอีกตบนะเฮ้ย กลับมาครับกลับมาแนวหลังก่อน เฮ้ยแนวหน้าแม่งโคตรโหด โอ้ยโคตรอำมหิตมา ซ่อมก่อนเลยทีนี้ มาบัดคลีกันต่อเออตืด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 รอยแยกในใจเธอเราซ่อมได้นะจ๊ะ ฮึบ เรียบร้อย <laughs> ซ่อมได้กูซ่อมเองก็ได้เฮียมา ไขน็อตก่อนครับแป๊บหนึ่ง ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบไปครับไปช่วยเพื่อนที่แนวหน้ากันต่อ โอ้โห ยิงกันมันเลยทุกคนกูขอแจะ เดี๋ยวนะเบรกเบรกเบรกเออ <laughs> เฮ้ยยังมีคนเอ้ย เรียบร้อยสองศพไอ้สัตว์ กูตกใจหมด <laughs> โอ้ยรอดมาได้โอ้ยไปครับไปครับ ไปช่วยเพื่อนต่อแนวหน้ากำลังชุลมุนชุลเกกันเลยอ่ะเฮ้ยเจอ หอย เดี๋ยวนะจอเกาะกูมีอยู่ กูมีอยู่สามนัดไปครับจ่อโตน ขุดทองมาทองอยู่นี่เออขุดทองอืมอืมอีแตกเรียบอ้าว <laughs> อยู่ๆก็วิ่งมาแตก โอ้โหโชคดีชิบหายกูวันนี้วันนี้โคตรมันเลยครับทุกคนนะครับแต่เบื่ออย่างเดียวนี่แหละเนี่ยเนี่ยการมาเติมกระสุนตรงเนี้ยไอ้เหี้ย ไกลจากแนวหน้าชิบหายเลย โอ้เร็ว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  go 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 เร็ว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 กุ๊กกุ๊กสรุปคิวนะครับตอนนี้นะครับผมได้ยี่สิบสามนะครับแตกเองสอง <laughs> คนเรามันก็มีพลาดกันได้นะแต่ก็โอเคนะครับวันนี้ฟอร์มดีครับฟอร์มดี เพื่อนเราเพื่อนเราโดนเพื่อนเรายิงไปทางไหน เพื่อนเรายิงไปทางนั้นครับ ไปครับ ไปตามทิศทางที่เพื่อนเรายิงมานั่นไงเจอแล้ว ไม่โดน โดนโอเคมา โดนเก้าสิบ เอาแล้วโดน เอ้ยไม่แตกเว้ยอีกที เฮ้ยไม่แตกไอ้เหี้ย โอ้ แตกเรียบร้อย ไอ้เหี้ยกูดูก็ไม่แตกซะแล้วนะเนี่ย แม่ง SHERMAN โคตรเกาะหนาเลยครับ มีอีกไหม นั่นไง โอ๊ยอ้าวไอ้เหี้ย ก็ออกนอกเขตเออ เอ้ย ไปไหนละ เอ้ยอย่าอย่าหนีอย่าหนีกูขอคิวเอ้ย แตกไหม อ้าว เจาะเกาะบดไอ้เหี้ยมาเอออ้าวบักเสียงเอ้า มีแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> มีบักเสียงเลย เกมฟอร์มยักษ์นะเฮ้ย เฮ้ยไปครับทหารราบของพวกเราอยู่ทางนั้นครับนั่นมันยิงทางฝั่งนั้น ดูสิ นั่นไงประเด็นอยู่นั้น ประเด็นอยู่ตรงนั้นนั่นไง นี่แน่ เออสวนกันโอ้แตกมันแตกอ้าวทำไมรถถังไม่แตกอ่ะ กระสุนกูวินวอล์กได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ยแสดงว่ารถถังมันไม่แตกครับทุกคน นะซ่อมก่อนแล้วกัน คอกำลังเคะอยู่เลย เดี๋ยวเราไปซ้ำเติมมันอีกทีหนึ่งไปครับ go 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 เปลี่ยนมุมยิง ไหน กูขอแตกหน่อยกูขอแตกอ้าว แตกสัตว์เฮ้ยควันหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย ไหน อ้าวเฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยโอ้ย เวรแล้ว <laughs> อย่านะอย่า โอ้กูยอม กูยอมจำนน เหลวซีโอ้ได้แล้วโอเค มาเพื่ออันดับนะครับที่ดีนะครับตอนนี้นะครับเรายังเป็นหนึ่งในตองอูนะครับในฐานะของพลรถถัง <laughs> ฝ่ายเราตอนนี้ผมนะครับเก็บคิวได้เยอะสุดนะครับเราต้องรักษาอันดับเอาไว้เออ ไม่โดน เออ แตก ไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะเดินให้ว่อนเลยเออ โดนไหม อุ้ยโดนอยู่โดนอยู่ ไม่โดน โดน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 อยู่ยิงระยะไกลแม่งโคตรเปลืองกระสุนเลยครับทุกคนไปหาเจาะอุ้ย โอ้โห อลังการบานเพอร์เวอร์ ดีว่ากูไปอยู่ตรงนั้น cover ผมหน่อยเพื่อนๆเออนั่นแหละ cover ไว้ <laughs> กูขอเติมกระสุนแป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวผมไปช่วยไหนเพื่อนมันอยู่ตรงไหนเพื่อนเพื่อนกำลังสารวนกับอะไรอยู่ มาผมมาช่วยแล้ว นั่นเจอเจอแล้ว ไอ้เหี้ยหันกระบอกปืนเครื่องบนไม่ได้ เวนเออโอเคได้องศาแล้ว อ่า แตกหนึ่ง ไหนโผล่หัวมาสิ ไหน เฮ้ยตรงไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว ไอ้เหี้ย โผล่มาดิอืมอืมโอ้ยมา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  จะชาร์จกูเหรอสิ้นคิดมา โผล่ดิ เพื่อเราจัดการมันเพื่อเราจัดการเดี๋ยวกู cover ให้ มาโผล่มาดิใครอยากหัวลั่นโผล่หัวมา มามา รู้สึกมันจะเงียบเงียบนะ อืม เงียบอ้าวเพื่อน เพื่อนทำอะไรเอ้ยรถถังเดี๋ยวได้แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ยจะเกาะ เออหนึ่งเม็ด โผล่มาดิ โผล่มาจริงแต่เป็นคน แตก นั่นไงนั่นไง เออ โหยได้แค่สิบห้า ไม่โดน ไปครับไปครับไปชาร์จมัน อยู่นั้น ควันเหรอจ๊ะควันเหรอ smoke weed every day เหรอจ๊ะ อืมอยู่ตรงไหนแล้ว มันหายครับทุกคน ไปครับทุกคนผมคิดว่ามันคงไม่มาทางนี้แล้วละมั้งนะครับมันเห็นว่าเราดักทางมันอยู่เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปตุ๋ยข้างหลังมัน เฮ้ยแต่ผมเห็นนะ <laughs> มาดิมันยังมา เฮ้ยจะไฟเหรออืมที่นี่กูคลองอืมแตก ถนนสายนี้กูคลองฮัลโหลแป๊บหนึ่ง อ่ะซ่อมก่อนครับคอเคะรถถังคอเคะ โอเค ขันน็อตแป๊บ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อนอย่ายิงแบบนั้นสิ เราไม่ใช่เอเอนะเว้ย เงียบๆหน่อยได้ไหม แน่ มึงยิงอะไรเนี่ยไม่มีคนฮัลโหล ยิงแบบนี้ก็ล่อตีนนั่นไง ตบตับเลย <laughs> เหี้ย กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ ไปครับถอย ถอยเข้าเงาก่อนให้เงาบัง เอาตัวรอดก่อน แต่กูจะรอดไหมเนี่ย เออไม่รอด กูว่าแล้วไอ้สัตว์ ตายแล้วเอาละครับทุกคนเหลือสามคนสุดท้ายตอนนี้ผมได้สามสิบเอ็ดคิวนะครับตายห้า มา ขอสักคิวได้ไหม ไม่น่าจะทันนะ <laughs> เหลือคิวเดียวแล้วเหลือคนเดียวเพื่อนเราคงเก็บหมดนะฮะ ก็โอเคไป ขับรถดูลมชมวิวแล้วกันเนาะ มา ขอปิดท้ายกระสุนอีกนัด เออ อย่างน้อยทีมก็ชนะ <laughs> ก็โอเคนะครับทุกคนนะครับยังไงนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับฝากกำลังใจให้กับช่องเล็กๆงุกงี้งุกงี้ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับทุกคนครับก็โอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม